มาครับนะฮะหลายท่านไม่ได้ติดตาม Thursday Special อยากจะเรียนให้ทราบอย่างมากเลยว่าเริ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงาน Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสาม Hat Yai ครั้งแรกกับงานกาแฟนะครับเรียกว่าเทศกาลกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งภาคใต้ ตั้งแต่วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล Hat Yai คอกาแฟห้ามพลาดครับนะฮะติดตามข่าวกันได้เลยทีเดียวนะครับรับชมภาพข่าวกันก่อน แล้วก็อย่าลืมหาเวลาไปให้ได้ในช่วงนี้ครับ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ รายละเอียดของเรื่องนี้นะครับนายจักรพันธ์นะครับนะฮะอมรสมบูรณ์ศักดิ์นะครับคุณแจ็คนะครับซึ่งก็ได้มาเป็นแขกพิเศษของ Thursday Special เก้าสิบสาม News นะครับก็ได้เปิดเผยนะฮะท่านเป็น Manager Asset Commercialization Development บริษัท Central พัฒนาจำกัดมหาชน ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าบริษัท Central พัฒนาจำกัดมหาชน ได้ร่วมกับสมาคมกาแฟพิเศษไทย หรือที่เรียกกันว่า SCATH นะครับ S C A T H ร่วมกันจัดงาน Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสาม Hat Yai เป็นครั้งแรกสำหรับงานกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งภาคใต้ ซึ่งก็ได้รวบรวมร้านกาแฟพิเศษแบรนด์ดังทั่วประเทศ ทั้งจากกรุงเทพมหานคร สงขลา จังหวัดใกล้เคียงนะครับระนองชุมพรมาไว้ที่นี่ที่เดียว ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟ ยกระดับเมล็ดกาแฟคุณภาพของไทยให้เป็นที่รู้จัก สร้างรายได้แก่เกษตรกรไทย โดยสมาคมกาแฟพิเศษไทยมีเวิร์กช็อปให้ความรู้กับผู้ที่อยากเรียนรู้เรื่องกาแฟ ได้มีโอกาสในการลงมือปฏิบัติจริง พร้อมทั้งเกร็ดความรู้เทคนิคต่างๆนะครับ โดยภายในงานก็ได้รวมร้านกาแฟแบรนด์ดังจากกรุงเทพ ครบทั้งเมล็ดกาแฟ อุปกรณ์กาแฟ แล้วก็บาริสต้าชื่อดังแบบจัดเต็มตลอดงานเลยทีเดียวนะครับ ตลอดลานกิจกรรมชั้นหนึ่งกันเลยทีเดียว อาทิ Black Coffee นะครับ Have a nice day Leg Round แล้วก็ร้านกาแฟเทพ สายไฟโรบัสต้าที่จะมาเปิดโลกโรบัสต้าไทยคุณภาพเยี่ยม ให้ทุกคนได้รู้จัก อาทิ Kim Coffee Home Roaster ไร่กาแฟนายเอก วิสาหกิจชุมชน ผลิตกาแฟพรีเมียม กาแฟโรบัสต้าจังหวัดสตูล และท่านผู้ชมครับ ชิมกาแฟฟรีทุกวันตลอดงาน พร้อมทั้งโปรโมชั่นมีของขวัญของแจกของแถมเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของการชิมกาแฟก็มีทั้งกาแฟอาราบิก้าไทย ที่ได้รับรางวัลจากการประกวด Thailand Specialty Coffee Awards สองพันยี่สิบสาม ทั้งหมด สามสิบ ชนิดจาก สาม process แล้วก็กาแฟไฟโรบัสต้าคุณภาพเยี่ยม จากแหล่งปลูกในภาคใต้ระนองและชุมพรครับ อีกทั้งยังนำร้านกาแฟพิเศษชื่อดังจากทั่วภาคใต้ในงานนี้งานเดียวเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะยิ่งร้านกาแฟในจังหวัดสงขลา ไม่ว่าจะเป็นคัปป้าคอฟฟี่จังหวัดสุราษฎร์ธานี Hard Made Roastery จังหวัดสงขลา Roller Roaster จังหวัดยะลา แล้วก็อีกหลายๆร้านเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้งานนี้ยังรวมคราฟต์โกโก้จากทั่วไทยนะครับนั่นก็คือผลผลิตนะครับทางด้านช็อกโกแลตนะฮะทุกรูปแบบสั่งตรงจากแหล่งปลูกทั่วประเทศมาครบทั้ง bean bar drink แล้วก็ snack ทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับชิมโกโก้จากแชมป์ Chocorista นี่ก็เรียก Chocorista นะฮะ ประเทศไทยนะครับแล้วก็เต็มอิ่มกับโซนเบเกอรี่แล้วก็ขนมหวานจากร้านดังอาทิโตเกียวสวีทส์อบอุ่นเบเกอรี่ homemade นะครับและพลาดไม่ได้อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์สำหรับคนรักกาแฟจากกูรูกาแฟตัวจริงพูดคุยแชร์ความรู้ในเรื่องกาแฟรวมทั้ง Coffee Table นะครับที่มีบาริสต้าระดับเทพชื่อดังมาชงกาแฟเสิร์ฟให้ชิมถึงหาดใหญ่ในรูปแบบโอมากาเสะอีกด้วยนะครับทั้งนี้ทุกท่านยังสามารถร่วมลุ้นร่วมเชียร์การแข่งขันชงกาแฟระดับประเทศสองรายการ Thailand Coffee Brewer League ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก แล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ครั้งแรกกับการแข่งขัน S Yen Slow Bar Championship แข่งขันทำกาแฟเมนูเอสเปรสโซ่เย็นด้วยอุปกรณ์ Slow Bar ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว้าวท่านผู้ชมครับเนี่ยโดนัทน่ากินจังเลยนะมีมาการองนะฮะ คอกาแฟและผู้ชื่นชมเบเกอรี่พลาดไม่ได้กับงานนี้ครับ Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสาม Hat Yai ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าทั้งลานนะครับเขามีเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะฮะนี่โอ้โหแบบ นะเห็นแล้วนะครับอยากที่จะนะฮะ ลิ้มรสนะฮะในส่วนของชิ้นนะฮะ หนึ่งชิ้นของเค้กจิบกับกาแฟรสชาติดังนะครับแล้วก็ กลมกล่อมหอมขึ้นจมูกนะฮะนะฮะสุดยอดมากๆเลยเดียวนะท่านผู้ชมนี่นะฮะ ว้าวว้าวว้าวนะฮะ blackberry blueberry นะฮะเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับมีวางบนชั้นนะฮะสามารถที่จะเลือกมารับประทานหรือแม้แต่ในส่วนของ Thailand เราเองก็มีนะครับ snack เยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เขาบอกว่ามีการปรุงกาแฟในทุกๆ รูปแบบทุกๆ รสชาติกันเลยทีเดียวนะนี่นะมีขยม slow bar coffee นะครับ Fine Robusta โอ้แค่ขนาดวันเปิดเองผู้คนก็มาเยอะแยะแล้วมีโต๊ะแชร์กาแฟดี by Drip King นะครับตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปด้วยโอ้โหท่านผู้ชมครับไม่อยากจะบอกเลยว่าแบบ วันเดียวก็คงจะเอาไม่อยู่นะฮะต้องไปกันหลายๆวันวันละหลายๆครั้งแล้วแต่ละวันก็จะมีไฮไลท์ไม่เหมือนกันโอ้โหนะครับต้องติดตามกันเลยทีเดียวนะครับก็เชื่อว่านะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมก็คงมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะครับ